เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนเข้าไปข้างในที่พักนะจ๊ะ อันนี้ลวนก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำ indoor จ้ะทุกคน ทางนี้ก็ทางเข้าร้านอาหารหรือว่า เข้าไปอาหารเช้านะจ๊ะทุกคน เข้าทางนี้ก็ได้ จ้ะนี่นะจ๊ะ นี่ลวนออกมาทางนี้นะจ๊ะทุกคน จ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็ ทางนั้นก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันจ้ะ อันนี้ใครจะนั่ง มานั่งกินมาเบียร์ดื่มอะไรก็ได้นะจ๊ะทุกคน จ้ะบริเวณ ข้างในนะจ๊ะ จ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็ ทางนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะจ๊ะทุกคน สระว่ายน้ำ outdoor ข้างนอกเลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ สระว่ายน้ำ outdoor เดี๋ยวลวนซูมให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ ก็บริเวณกว้าง อ่าอยู่นะจ๊ะทุกคนที่สระว่ายน้ำ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนไปยืน ดูฝั่งนู้นนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน จ้ะ ก็มีสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งทางนี้นะจ๊ะทุกคน จ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ามันเป็น ป่าป่านิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ก็มีต้นไม้ร่มรื่นดีจ้ะ นี่ลวนจะพาทุกคนไปที่ อพาร์ตเมนต์ ที่ลวนพักอยู่นะจ๊ะ ทาง ลงมาทางนี้จ้ะทุกคน จ้ะก็ บริเวณก็กว้างขวางดีจ้ะ เป็นป่าเลยนะจ๊ะทุกคนนี่ก็ มีส้มด้วยจ้ะเขาบอกว่าเก็บกินได้นะ เขาไม่ว่าจ้ะเขาลวนถามเขาแล้วนะจ๊ะทุกคน อืม จ้ะเหลือง ลูกเหลืองจ้ะ เดี๋ยวนะลวนจะซูมให้ดูจ้ะทุกคนจ้ะ เหลืองแล้วจ้ะ อันนี้เป็นส้มหล่นนะจ๊ะทุกคน จ้ะ หล่นทุกวันเลยจ้ะที่ลวนเห็น ลวนมาอยู่สองคืนนี้นะจ๊ะ เห็นหล่นทุกวันเลยจ้ะทุกคน จ้ะทุกคนบริเวณ ที่พัก ที่ลวนพักนี้ก็ รวมกับค่าอาหารด้วยนะจ๊ะทุกคน ประมาณห้าร้อยกว่าปอนด์จ้ะทุกคน สามคืนนะจ๊ะ พ่อก็เพราะว่าก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะทุกคนก็เหมือนเป็น บ้าน หนึ่งห้องนอนนะจ๊ะ แต่ก็กว้างดีนะจ๊ะเดี๋ยวเดิน จ้ะทุกคน ทางเข้าก็ จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วก็ มาฝั่งนี้นะจ๊ะ มาเดินเข้าทางนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เดี๋ยวลวนให้ดูให้ดูว่า building ตึกที่ลวนอยู่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวลวนจะเปิด ประตูเข้าไปนะจ๊ะทุกคน จ้ะ ก็เข้ามาก็จะมืดหน่อยนะจ๊ะลวนอยู่ชั้น ชั้นแรกจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะจ๊ะ แต่ลวนจะเดินบันไดนะจ๊ะเดินไปในบันได ขึ้นไปในนี่จ้ะทุกคน เดินบันไดขึ้นไปจ้ะลวนอยู่ห้องนี้นะจ๊ะทุกคน จ้ะทุกคนในห้องภายในห้องเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะจ๊ะทุกคน นี่เป็นห้องน้ำจ้ะเดี๋ยวลวนพาทุกคนไปดูห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้ลวนไม่ได้ปิด ไม่ได้เอ่อเปิดม่านนะจ๊ะ ลวนก็เลยเปิดม่านนะจ๊ะนี่เป็นห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน จ้ะ เขาจะมีนี้ไว้ให้เราทำความสะอาดด้วยถ้าเราอยากจะทำนะจ๊ะ เพราะว่าทุกสามวันเขาถึงจะมาทำความสะอาดได้ให้แต่ก็ลวนก็ไม่ ว่าจะลวนชอบทำเองอยู่แล้วเนาะจ้ะ มาดูห้องนอน นะจ๊ะ นี่ก็เป็นห้องนอนจ้ะลวนรีวิวห้องตอนที่ลวนใช้แล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> จ้ะทุกคนก็มีตู้เย็นด้วยนะจ๊ะก็เป็นเหมือนบ้านเลยแหละจ้ะ เหมือนคอนโดบ้าน <coughs> ห้องนอนห้องห้องนอนห้องห้องหนึ่งเลยจ้ะ มีทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนก็เกือบทุกอย่างไมโครเวฟก็มี แล้วที่ใน cupboard ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราทำกับข้าวอะไรทุกหลายอย่างจ้ะเครื่องซักผ้าก็มี เครื่อง <coughs> ล้างจานก็มีจ้ะทุกคนจ้ะ แต่ลวนไม่เคยใช้หรอกจ้ะ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะจ๊ะ เพราะว่า ลวนรีวิวตอน ที่ลวนมาพักคืนที่สองนะจ๊ะทุกคนลวนก็มารีวิววันนี้เนาะ จ้ะ ถ้าว่าดีไหมถ้ามาด้วยกันหลายคนก็ดีจ้ะทุกคน แต่ถ้าใครชอบในเมืองหรือว่า แถวคนเยอะๆก็ลวนก็ไม่แนะนำให้มาที่นี่เนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะทุกคน พอดีมานี่ก็เพราะว่า มาด้วยกันหลายกรุ๊ปนะจ๊ะก็มาหลายคนนะจ๊ะเนาะก็ไม่เชิงกรุ๊ปหรอกจ้ะก็เป็นเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะทุกคน ก็เลยอยากมาอยู่ใกล้ๆกันนะจ๊ะก็เลยลวนก็เลย มาที่นี่เนาะ จ้ะอันนี้ก็มี balcony ข้างนอก จ้ะทุกคน balcony ให้เรานั่งชมวิว จ้ะ จ้ะบรรยากาศที่ข้างนอกนะจ๊ะ เดี๋ยวลวนให้ ทุกคนดูมาจากฝั่งนี้จ้ะ จ้ะทุกคนวิว ตะวันขึ้นฝั่งโน้นนะจ๊ะ จ้ะ จ้าทุกคนจ้าตอนนี้ก็เป็นห้องอาหารนะจ๊ะทุกคนอาหารเช้านะจ๊ะ อาหารเช้าก็จะเป็น บุฟเฟ่นะจ๊ะแล้วแต่เราชอบว่าจะกินแบบไหนนะจ๊ะทุกคนกินมากกินน้อยก็แล้วแต่เราเนาะจ๊ะเนาะ ก็ มีอาหารเย็นด้วยอาหารร้อนด้วยจ้ะทุกคนในหม้อนี้ก็จะเป็นอาหารร้อนนะจ๊ะ ก็มีหลายชนิดหลายอย่างนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำดื่มต่างๆนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ จะเป็นเครื่องที่สำหรับทำ น้ำส้มสดเลยจ้ะทุกคนจ้ารสชาติดีมากเลยจ้ะ อันนี้น้ำที่เขาแช่พวก ผลไม้จ้ะ อันนี้ก็เป็นซอสต่างๆจ้ะ ทุกคนลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน ว่าลวนจะพาทุกคนไปไหนแล้วก็ทำอะไรนะจ๊ะทุกคน คลิปหน้าก็ยังอยู่ที่สเปนอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย